ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มาแล้ว เลขเด็ดเสี่ยงทายพญาบึ้ง นักเสี่ยงโชค จุดธูปทำพิธี นั่งรอลุ้นตั้งแต่เช้ายันค่ำ มาแล้วเลขเด็ดเสี่ยงทายพญาบึ้ง นักเสี่ยงโชค จุดธูปทำพิธี นั่งรอลุ้นตั้งแต่เช้ายันค่ำ ก่อนได้เลขเด็ดสมใจ สองตัวสามตัว นำกลับไปเสี่ยงดวงกัน วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่หลังวัดโบสถ์ราชศรัทธา ตำบลบางระกำ อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง พบนักเสี่ยงดวงที่นำดอกไม้ธูปเทียนพร้อมกระดาษเขียนตัวเลข ม้วนใส่ในถุงมาจำนวนสามชุด ทำการจุดธูปบอกเล่า ขอตัวเลขเสี่ยงทายจากพญาบึ้งตามความเชื่อ เพื่อหาตัวเลขนำไปเสี่ยงโชค โดยมีการนำกระดาษเขียนตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า ทั้งหมดสามชุด หย่อนลงไปในรูพญาบึ้ง เพื่อให้พญาบึ้งคีบออกมาจากรู เป็นการเสี่ยงทายตามความเชื่อของชาวบ้าน โดยครั้งนี้นักเสี่ยงโชคได้ทำพิธีขอตัวเลขเสี่ยงทายจากพญาบึ้งตั้งแต่ในตอนเช้า และต้องรอจนกระทั่งช่วงค่ำ พญาบึ้งจึงคีบกระดาษที่เขียนตัวเลขออกมาจากปากรูสองครั้ง โดยครั้งแรกเป็นเลขสามตัว เป็นเลขสามหนึ่งเก้า และครั้งที่สองคีบตัวเลขออกมาอีกสองตัว เปิดออกมาพบเป็นเลขแปดสาม และหลังจากนี้บรรดานักเสี่ยงโชค ที่มารอเลขเสี่ยงทายต่างนำตัวเลขที่ได้ไปเสี่ยงดวงกันต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ